มีคนคนหนึ่งนะฮะ เคยบอกยิมว่า ผีอ่ะไม่น่ากลัวเท่าคน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผีอ่ะหลอกเราแต่เขาไม่สามารถทำอะไรเราได้ บางครั้งเขาอาจจะแค่หลอกหรือมาขอส่วนบุญหรือแค่มาปรากฏกายให้เห็นคือในเคสที่คนเห็นนะ แต่สำหรับยิมเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสอะไรอย่างนี้ ก็เลยไม่เห็นนะฮะ ถามว่า เนี่ยตอนนี้รู้ซึ้งเลยว่า ผีเนี่ย มีจริงหรือไม่มีจริงเราไม่อาจทราบได้ แต่ถามว่าน่ากลัวกว่าคนไหม บอกเลยคนน่ากลัวกว่าผีเยอะ มีทั้งคนที่จริงใจ มีทั้งคนที่ไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตเราได้ แล้วยังไง คืนนี้ก่อนนอน อย่าลืมนั่งสมาธิกันสัก 5 นาทีถึง 10 นาทีแป๊บหนึ่งนะฮะ เพื่อให้จิตใจเคลียร์ใจตัวเอง ให้เบาสบายก่อนนอนนะฮะแล้วนอนหลับฝันดีนะฮะแล้วก็สมองจะไบรท์พรุ่งนี้ตื่นมาขอให้มีความสุขให้รับทรัพย์ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดให้เงินเข้าทุกๆเดือนแบบ unlimit เงินหลั่งไหลเข้ามาทุกเดือนทั้งยามนอน ยามตื่น unlimit หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ลูกค้าเห็นอะไรก็ชอบหมด คืนนี้ฝันดีครับ บ๊ายบาย